แก
เฮ้ย
ก็ บอกมาแล้ว
โอ้ยไรดับ
ไง ว่ามัน
ไหว
ไร้
ไหม
ประโย
ปัญหาแล้ว
ชน์ นะ
เอาว่าอยากดูคลิปเต็มไปดูได้ที่ช่องคนอื่นนะ ผมบอก
ควบคุม ได้แล้ว พอแล้ว
พยายาม หรอกนะ
ไม่อยาก ทำร้าย
เรียกสติ
เพื่อนตัวเอง
นะมันไม่
อีกแล้ว พอ
นะ ไม่ ได้ ช่วย เลย
ยังไง ก็ไม่ได้ผลเลยแฮะ ว่าแต่นะ เอ็นวี่นึกว่าจะไม่ตื่นแล้วไส้ อีกอะ
เอา น่า ขอโทษแล้วกันอากาศ มันดี ก็เลยนอนนานไปหน่อย อีกอย่าง ฉันก็เพิ่งชินกับพลังนี้ด้วย ขอเวลา ปรับตัวสักหน่อยเถอะนะ
เอาละ ฉันว่า ฉัน ต้องเลิกทำตัวเป็นเล่น แล้วเริ่มเอาจริงซะบ้างแล้วนะ
อ้าวไม่ใช่ว่าเอาจริงอยู่แล้วเหรอ
แต่แกก็ไปว่า เขานี้
เฮ้ย มันหันไปทางไหนของมันวะน่ะ โห พูดไม่ออกเลย ตาบอด มองไปก็ผิดทางคนเขาอยู่ ทางนี้
นี่ยังไง
กัน
ร่างจริงของฉัน น่ะ
โคตรไม่
คงจะทำให้พวก แก พูดไม่ออกกันเลย ล่ะ สิ
พูดไม่ออก จริง
นี่
มันเก่ง
หมอนั่นมัน
จริ
เบียวอะไร
ง พูด
ของมัน
นะ พูดไม่ออก
วะ
เลย
ก็ ไม่รู้สิ
เฮ้ย ฟังกันหน่อยดิวะ
ขออนุญาตนะ
ไหน ก็ไหนแล้วเอา ด้วยแล้วกันเอาไป
โอ๊ย
หน่อย เตะมาได้นะ
จะให้ทำ ยังไงล่ะโถ่เอ้ย
เอาล่ะ เอาล่ะ ดูเหมือน ว่าฉันจะยังไม่ตายนะ น่าเสียดายจังเนาะ
นี่แก ยังไม่ตายงั้นเหรอ
โทษทีว่า แต่ดู เหมือนโลกฝั่ง นั้น จะ ไม่ ยอมรับในตัวฉันสักเท่า ไหร่ เพราะฉะนั้น รับ นี่ไปซะ
บ้าจริง นี่เรา มาได้แค่นี้เองงั้นเหรอ น่าเจ็บใจชะมัดเลยแฮะ ทำไม แต่ว่า ฉันน่ะ จะยังมาตายตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลย จนกว่าจะแน่ใจ ว่าหมอนั่นไม่สิ ว่าโสเละ จะไม่มีวัน ฟื้นขึ้นมาได้อีกเพื่อจะมาฆ่าคนที่ฉันรัก เลือดไหล ไม่หยุดเลยฮะ เอาเถอะ อย่างน้อยเพื่อความแน่ใจงั้นฉันต้องใช้วิธีนี้ อย่างน้อยมันก็อาจทำให้ฉันหายทรมานได้มากกว่าเดิมนั่นแหละ เอาละนะ นี่นายคิดดีแล้วใช่ไหมที่จะทำแบบนั้นน่ะ นายอาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลยก็ได้นะ นายแน่ใจแล้วเหรอ แน่ใจแล้วสิ ถ้าไม่อย่างนั้นฉันคงไม่ทำแบบนี้หรอก
นั่นไม่ใช่เหตุผลเอาซะเลยนะ มันไม่มีเหตุผลเลยที่นายต้องทำแบบนั้นน่ะ นายรู้อะไรไหม บางทีคนรอบข้างนายอาจจะเสียใจมากกว่าเดิมอีกนะ ถ้าเห็นนายในสภาพแบบเนี้ย ทั้งที่นายก็สามารถมีชีวิต
หุบปากนะ
นายรู้อะไรไหม ก็เพราะนายนั่นแหละ ถึงทำให้ฉันเป็นแบบนี้ เพราะนายเปลี่ยนทุกอย่าง ทั้งที่ฉันผู้สาห์ย้ายมาที่นี่แล้ว เพื่อจะไม่ให้มันเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นอีก แต่มันไม่เลย มันพังเละกว่าเดิมอีก ทั้งหมดน่ะ มันก็เป็นเพราะนาย ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะดุนายนะ ไม่เลย นายไม่ผิดหรอก ฉันผิดเองละ ฉัน รองรับความโกรธของนายมากเกินไป จนมันเป็นบ้านะ ฉันขอโทษ นายโตขึ้นเยอะกว่าเมื่อก่อนแล้วนะ นายมีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ เพราะนายมีคนที่รัก และมีคนรอบตัวนายล่ะ ที่สนใจนาย ซึ่งต่างจากฉัน ที่ได้แต่รองรับความโกรธความอิจฉาของนาย รองรับทุกอย่าง เป็นทุกอย่างที่อยู่ด้านหลังของนาย ซึ่งมันทำให้ตัวตนของฉันนั้นยังเด็กนะ ความคิดก็เป็นเด็กเช่นกัน ซึ่งมันทำให้ฉันทำอะไร ไม่ค่อยมีสาเหตุและไม่มีเหตุผลสักเท่าไหร่นะ ฉันขอโทษ นายไม่มีเหตุผลที่จำเป็นต้องไว้ชีวิตฉันหรอก นายทำอะไรก็ได้ เอาเลยสิ ฉันขอโทษนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ Kurokami Osore ไม่คิดจะพูดอะไรแล้วเหรอ คนจะตายเลยนะ ไม่แล้วนะ ไม่มีแล้ว งั้นก็จัดการเลยซะสิ ขอโทษนะ ลาก่อนนะ ทุกคน โอเค ถือว่าเป็นการจบโลตัวละครคุโรคามิโอโซเระไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือ ด้องเรียบร้อยแล้วทุกคน ด้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยว cutscene ผมจะทำการลงตอนนี้เลย ไป เราไปลง cutscene กันดีกว่าระหว่างนี้ เอ้ย <coughs> สวัสดีคนดู10คนด้วยนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอลง cutscene ก่อนขออภัยด้วยที่ cutscene มันในไลฟ์มัน lag ๆเพราะเนื่องจากว่ามันเปิดวันนี้มันเปิดไม่ไหวอ่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ test ก่อนไลฟ์ดูเหมือนกันมันเพิ่งมารู้ว่ามันไม่ไหว <coughs> โอเคก็เดี๋ยว ระหว่างนี้เองผมจะทำการ ลงคลิปนั้นเลย ไป ก็ ขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์วันนี้ด้วยนะครับผมก็จบโลโอโซเระแล้วสำหรับใครที่ชอบตัวละครโอโซเระนั้นก็ <coughs> เรียกว่าไงดี ก็นั่นแหละนะถือว่าจบโลไปแล้วแล้วก็เรียบร้อยแล้ว อาจจะดูขยี้หน่อยนะไลฟ์วันเนี้ยโดยเฉพาะถ้าสมมติว่ามัน ไอ้ cutscene มันไม่ได้ออกมา lag อ่ะมันอาจจะขยี้กว่าเดิมอีก มันอาจจะขยี้กว่าเดิมอีกแต่ประเด็นคือมันลงได้ไอ้ที่เอามาใช้ได้อะมีแค่อันนี้อันเดียวเพราะมันเป็นขนาดไฟล์แค่4 นาทีกว่าๆ4 นาทีกับอีก5 วิ ใช่4 นาไม่5 วิก็4 วิ ซึ่ง ผมเพิ่งมารู้เหมือนกันอันว่ามันใช้ได้แค่นี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอะไรคือใส่ที่มัน แหลกเพราะก่อนหน้านี้ไอตอนผมเปิดเมื่อกี้มันคนดูจะเห็นว่ามันมีบางช่วงที่มันไม่แหลกใช่ไหม แต่ประเด็นคือไม่รู้เหมือนกันทำไมรอบนี้มันแหลก ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยว <coughs> ลงแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง โอเค แล้วก็ขอพูดอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่มันมีเห็นผมไปดูใน TikTok อันนึงมาที่ออสเลดันอันนี้ธาตุมืดอะไปต่อยกับคอตตอนแล้วใช้พลังใช้พลังกับใช้ยาพิษอะจะบอกว่า มันจะมีคนดูคนหนึ่งพิมพ์ว่าเรียกว่าไอเดีย สงสัยน่าจะใช้ได้แค่พลัง เวททางกายภาพ ใช้ไม่ได้เอาจริงๆอะผมสามารถใช้พลังใช้ทางกายภาพได้นะแต่ประเด็นคืออาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่แต่ประเด็นก็คือ มันคือเรื่องจริงครับผมที่ผมไม่ได้ทางกายภาพ ตัวละครไม่ใช่ตัวละครดิ OC ผมอะเรียกว่าไงดีในเรื่องทางกายภาพในด้านการ PVP ด้วยกายภาพอย่างเช่นพวกหมัดดาบคือไม่ได้เอาตรง มันไม่ได้มันเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ตัวละครดิมันเป็นสิ่งที่เรียกว่ามันใช้ไม่ได้ <laughs> มันทำไม่ได้อะประเด็น โอเค <coughs> โอเค ระหว่างนี้เองเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ระหว่างนี้เองเดี๋ยว <coughs> สวัสดีคนดู12คนด้วยนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปว่าผมไม่ได้ทางกายภาพเพราะฉะนั้นนั่นแหละนะ ถือว่าเอาฮาฮาแล้วกันอันนั้นถือว่าฮาฮาแล้วกันนะไอที่พีพีคอตตอนน่ะ ไปต่อยคอตตอนในตอน เมื่อไลฟ์ก่อนถือว่าเป็นฮาแล้วกัน <coughs> แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอเวลาแบบ อาจจะใช้เวลา2ชั่วโมงเลยวะตับแตกครับไม่น่าไปดู ของฮิเมะเลย หวังลึกว่าโอโซเระจะกลับมา ก็ไม่แน่ผมบอกไว้ก่อนแต่ไม่ใช่กลับมาในฐานะโอโซเระ มันก็กลับมาในฐานะโอโซเระผมขอพูดไว้ก่อนแล้วกันแต่ว่า ผม จะ เรียกว่าไงดีถือว่าจะให้ตัวละครโอโซเระมันจบนะตรงนี้คือถ้าเห็นผมมาในไลฟ์คนอื่นหรือเห็นผมไลฟ์เป็นตัวโอโซเระก็ให้รู้ไว้ว่าอันนั้นเป็นเพียงแค่ role สิ่งที่เรียกว่า เรียกว่าไงดีอะ สิ่งที่ค้างคาใจในตัวของโอโซเระนั่นแหละแล้วก็พอทำสิ่งนั้นเสร็จก็คือจบไลฟ์ทันทีก็คือไม่เหลือแล้วก็จบปิดตำนานโอโซเระไปเต็มที่เลยนั่นแหละก็ใครที่อยากดู ย้อนหลังอะไรพวกนี้ระหว่างรอโปรเจกต์อะไรก็ สามารถ หาดูไม่ได้ก่อนตั้งแต่ซีซั่น4ตั้งแต่ Horror สิตั้งแต่ Horror ซีซั่น2ยันไปถึงซีซั่น4อ่ะ แต่อาจจะไม่ได้ feel เท่าของซีซั่น5นะ ของซีซั่น4มันดูออกนอก role มากกว่าอย่างน้อยซีซั่น5มัน ซีซั่น5มันแค่โบไงมันไม่ได้ออกนอก role เยอะขนาดนั้นแต่ว่าซีซั่น4อ่ะมันจะไปทางออกนอก role เลยแบบว่า พูดนอก role เลยอ่ะ มาเล่นใน role อ่ะเอา OC มาใช้ใน role อ่ะเพราะฉะนั้น ซีซั่นหน้าผมคิดว่ามันออกมาดีกว่า ใช่ ระหว่างนี้ก็คุยกันไปก่อนแล้วกันวันนี้อาจจะดูพูดเยอะหน่อยใช่เพราะเนื่องจากว่าเตรียมมาพูดกับคนดูไว้ใช่คือกะว่าไลฟ์เนี้ยหลังจบไลฟ์อ่ะจะไลฟ์ก็จะคุยกับคนดูให้เต็มที่เลยก็ใครมีคำถามอะไรอยากจะถามก็สามารถถามมาได้ ใช่อย่างเช่นว่าจะเล่นต่อไหมหรือว่าอะไร ใช่ แล้วโปรเจกต์หน้าจะเป็นอะไรก็อันเนี้ย คนพูดได้ไหมตอนเนี้ย มันยังไม่ได้ spoil ตัวละครเลยดิแต่ว่ามัน spoil ก่อนหน้านี้แล้วล่ะตั้งแต่ช่วง ปิดเทอมปี2ใช่ปิดเทอมปี2จะเห็นตัวละครที่เป็นมาร์ทหัวดำส้มก็นั่นแหละคือโปรเจกต์ที่ผมจะไปเล่นระหว่างรอ ซีซั่น6ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะผ่านซีซั่น6ไปได้หรือเปล่า ใช่ก็ ระหว่างนี้เองก็สามารถไปดูโปรเจกต์นั้นได้แต่ ก็นะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็อาจจะมีอะไรมาเหมือนกัน <coughs> อาจจะมีโปรเจกต์อะไรมาด้วย ใช่ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมอาจจะต้องเข้าไปในเซิร์ฟเรื่อยๆก่อน แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไม ช่องแชทมันไม่ขึ้นอ่ะแป๊บนึง ปัญหาละช่องแชทไม่ขึ้น spoil มา spoil นี่หมายถึงอะไร spoil นี่หมายถึงอะไร หมายถึงว่า spoil แอบ spoil มาก่อนเหรอหรือว่าอยากให้ผม spoil คือถ้าแอบ spoil มาก่อนอ่ะมันไม่ใช่ว่ามัน spoil หรอกมันออกมาแล้ว คือก่อนหน้านี้ผม spoil มาแล้วแอบ spoil มานิดนึงแล้วด้วย ใช่ ก็ ลืมอ๋อจำได้ละก็หลังจากจบซีซั่น5นี้ก็คือตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปอาจจะมี วิดีโอย้อนหลังของตัวละครโอโซเระที่ผมกล่าวว่าจะทำในช่วงนี้ ใช่เพราะเนื่องจากว่ามันไม่ได้ทำมาเลยมันไม่ได้ทำออกมาเลยก็อยากให้มันเป็นเนื้อเรื่องไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็ให้คนดูไปดูด้วยแล้วก็ผมอาจจะเขียนด้วยว่าไออันเนี้ยมันเป็นช่วงของเวลาไหนใน EP เท่าไหร่ในซีซั่น5ใช่อุ้ย แบบลิ้นพันก็ตามนั้นก็ดูอาจจะเป็นเขียนว่ามันเป็นช่วงเวลาไหนของซีซั่น5ใช่ ก็นะ อาจจะให้มันออกมาดีก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวแป๊บนึงก็อีก2ชั่วโมงเจอกันนะวิดีโอเนี้ย <coughs> แป๊บนึง อือฮึ แป๊บนึงนะ ทำไมมันเดี๋ยวบอกนะว่าไลท์มันหมุนอีกอะ โอเค spoil น้อนหัวส้มส้มอ่ะอ๋อ spoil น้อนหัวส้มส้มเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะบอกชื่อก่อนแล้วกันในไอโปรเจกต์นั้นตัวละครผมจะมีชื่อว่าโฮกิเป็น อันนี้บอกได้ปะวะไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ว่าบอกได้เปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าบอกได้หรือเปล่าไอ เล่นเป็นโลอะไร อาจจะบอกได้มั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเป็นว่า <coughs> เอาเป็นว่าผมอาจจะ spoil ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นใช่ <coughs> งั้นเดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำรอ cutscene นะจ๊ะ ได้ครับ งั้นระหว่างนี้เดี๋ยวผมอาจจะต้องปิดไลฟ์แล้ว เพราะเนื่องจากว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัน เพราะแบบนั้นเปล่ามาเลยไอ้นี่ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมไม่ปิดไลฟ์นี่วิดีโอมันจะช้าหรือเปล่า เพื่อความแน่ใจไง คือผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะลงตอนเวลาไหนอ่ะ แต่ผม อาจจะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอเวลาแป๊บนึง เอ้ยอย่าชิเป้งละโน้ตบุ๊กค้างเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ผมอาจจะขอเวลาแป๊บนึงเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้โน้ตบุ๊กค้างโอเค